ตอนใหม่มาแล้วค่ะทุกคน เอ่อ เรากำลังจะให้น้องนะคะ ได้ทำน้ำยา Curse Cleansing เผื่อไว้นะคะ เผื่อแบบ จะได้ไม่ต้องขออีแม่เนาะ ถ้าคราวหน้าติดคำสาปอีกนะคะ เอ่อ ต้นมันเด็กก็มีแล้ว แอปเปิลก็มีแล้วนะคะ ส่วนอีกสองอย่าง ปลากับตัว อัญมณีเรา ไม่ได้ ไปหาแล้วนะ เราไปซื้อมาจากแกลเลอรี่เลยนะคะ ก็พอได้วัตถุดิบครบปุ๊บ ก็มาทำเลยค่ะ อีแม่ก็มาวาดรูปนะคะ ตอนนี้ที่วาดรูปเหลือแค่อันเดียวนะคะ ของบ้านใหม่ เพราะว่าเราขี้เกียจหา <laughs> ว่าแบบแม่ไปวาดตรงไหนบ้าง อ้าวนี่เสร็จแล้วเหรอ อ่ะนี่ก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะคะ เอามาเก็บน้ำยาส่วนแม่ขายภาพนะคะ แล้วเราก็แอบมาเห็นว่าสองพ่อลูกกลับมาจากทำงานแล้วแบบ เขาแอบมางีบนอนหลับด้วยกัน <laughs> โอ้ยน่ารัก ก็คือนอนทั้งชุดทำงานเลยนะคะ ส่วนอีแม่คืออยู่ข้างบนนะคะ ไป ออกกำลังกายมาแล้วก็ รู้สึก เจ็บปวดนะคะ แล้วก็มานอนงีบที่โซฟาคืองงมาก ที่บ้านมีเตียงเยอะมาก แต่ก็คือเลือกนอนโซฟา พอตื่นแล้วเรียบร้อย แล้วเสร็จแล้วสาวไลล่าก็ชวนไปเดทค่ะ เราก็ไปเดทกันนะคะ หลังจากที่ เราได้มีการพูดคุยเรื่องแต่งงานอันนี้ก็มาเดทแบบชิลๆค่ะทุกคน แต่น้องเนี่ย คือ เหมือนยังนอนหลับไม่เต็มที่อ่ะ ก็คือยังง่วงอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไร เดทกับสาวไปก่อนนะลูก เดี๋ยวค่อยกลับไปนอนก็ได้ แล้วไลล่าก็แบบรู้สึกประทับใจกับเดทนี้มากเลยนะคะ บอกว่าช่างเป็นเดทที่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ เดทนี้ราบรื่นมาก ง่วงด้วยหิวด้วยนะ แอชเชอร์ อดทนไว้ลูก ตอนนี้ระดับความง่วงนอนคือ <laughs> ง่วงนอนมัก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 มากแล้วนะคะ เดทก็จะจบละ น้องบอกว่าขอนอนก่อนนะ ส่วนไลล่าไปเต้น โอเค สาวกลับบ้านไปแล้วลูก นอนพอแล้วนะคะ ก็มาที่เมืองเวทมนต์ค่ะ มา หา ฝึกต่อสู้ซะหน่อยนะคะ ไม่ได้มานาน ก็ยังคงลามปามเหมือนเดิมนะคะ ก็คือฝึกกับ เจ้าสำนักแพทิโคนะคะ และแพ้เหมือนเดิมค่ะทุกคน แล้วก็เอาเจ้านกวิเศษออกมานะคะ แล้วก็มาต่อสู้เพื่อหวังว่ามันอาจจะช่วยทำให้เราชนะ มาลุ้นกัน อุ๊ย ชนะจริง แต่อันนี้ดีนะ ไม่มีการมาต่อสู้กัน คือเป็นแบบมิตรภาพเข้าใจกันนะคะ เราก็ยังไม่พอเท่านี้ค่ะ เราก็จะไปชวนคนอื่นต่อ รู้สึกว่าคนนี้เขาจะเป็น elder นะ แบบเป็นคนแก่เราก็เลยรู้สึกว่า อืม เขาน่าจะมีประสบการณ์ทางเวทมนต์เยอะกว่าเรา แต่ไม่เป็นไร ลองดูเป็นความรู้นะคะ นั่นไง แพ้เรียบร้อย นกก็บอกว่า อย่างน้อยเธอก็ทำได้ อดทนได้ดี พยายามได้ดีแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ยังไม่ย่อท้อค่ะ ขออีกสักคนละกัน แพ้อีกแล้วหรือ พอแล้วไหมลูก กลับบ้านดีกว่ามา ท้าประลองกับแม่ดีกว่า ยังไม่เคยประลองเวทมนต์กับแม่เลย
Umsa. Lopior! Ho!
อุ๊ย นี่แม่เขามีแค่ practical magic แต่เดี๋ยวยังไง จะสู้ได้ไหมเนี่ย อย่ายืนนิ่งกันสิคะ อย่างเชิงกันอยู่เหรอ
Lofior.
แล้วก็แพ้ให้กับแม่ไปในที่สุด อ้อโหยอมใจ แม่สุดปัง
Huh? Bajelja?
หรือว่าเขาแบบ เออให้เกียรติแม่อะไรอย่างงี้หรือเปล่า แบบว่าเราจะชนะแม่ไม่ได้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า อ่ะคิดในแง่ดี ทุกคนมาถึงงานแต่งงานของน้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องแต่งงานเลย นี่ชุดเจ้าสาวเป็นแบบเรียบง่ายสวยงามนะคะ พ่อก็มาแม่ก็มา ทักเกอร์ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องก็มานะคะเนี่ยหัวชมพู เสก เอ่อ เจ้าสำนักก็มาหนึ่งคนนะคะ แพทิโค อันนี้ไม่มีโกรธแล้วนะ เพราะว่าเราได้ทำลายไปแล้วตอนนั้นที่มาเดทกับไลล่ารอบก่อนนะคะ เรียบร้อยแต่งงานกันเสร็จแล้วนะคะ ก็มานั่งคุยกันสักหน่อย
Warfel?
Yes.
Uh, uh, Wayo.
Sure, yeah. Darpsa. Mwah.
Dag dag.
อ่าเดี๋ยวสั่งน้ำให้แขกสักหน่อยนะคะ นี่เราต้องทำภารกิจงานแต่งงานให้สำเร็จไปด้วยเลย
Dag dag.
มาคุยกับคุณแม่ยายด้วยนะคะไลล่า
So so. Obila Slave.
Multi.
Okay.
Melspec.
Not a fish. Yasharu. Open face wibs.
เอ้า ให้อย่าไปนั่งห่าง ให้แม่คุยกับลูกสะใภ้โอเค โอ้ มีการแบบว่าฆ่าหน้าของแอชเชอร์ด้วยเมื่อกี้ แล้วแม่ยกนิ้วโป้งลงด้วย อะไรเดี๋ยวทุกคน อย่าแกล้งน้อง
Chabby go.
แม่ยายกับลูกสะใภ้ดูเข้ากันได้ดีนะคะ เดี๋ยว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 ไลล่า
Boy Yabalala.
สองแก้วเลยเหรอลูก
Bitch we Sturvik.
ทำไม กินแก้วเดียวก็พอแล้วลูก ดูค่ะ
Flesh Ando.
กินแก้วหนึ่งหมดต่ออีกหนึ่งแก้วเจ้าสาวเรา เดี๋ยวเราจะให้มาตัดเค้กแต่งงานนะคะ
Bashma.
ชึบ แล้วก็ตามธรรมเนียมนะคะ เหมือนพอตัดเค้กแล้วก็ต้องมาป้อนให้อีกฝั่งหนึ่งสลับกันนะคะ
Reputation Magra. Grinoy Boy.
ไลล่ายังดื่มต่อไป
Renea. Harmony. Sharp
แล้วก็มาคุยกับคุณแม่ยายต่อ
Shells. Espina. Chinchil Shofa. Wamba Boy Yabalala. Is like a
น่าจะเข้ากับคุณแม่ยายได้ดีนะคะเนี่ย
Sebo. Sugar. Reputation Magra.
งานนี้แขกก็จะไม่เยอะมากนะ เพราะว่าน้องแบบไม่ได้รู้จักคนเยอะมากนะคะ
Oh yes. Sue.
แล้วอีพ่อไปไหนก็ไม่รู้เนาะ
Dabao Sabo. Oh. Smurge
แม่ไปละ แม่เดินไปละ
Dag dag. Teeny Flushiniso. Slinchy. Dasi what green ball.
ไลล่าไปไหน ไปยืนเต้น ทำไมไม่ไปเต้นด้วยกันล่ะคะ เออ ไปเต้นด้วยกันสิ อ้าว อ้าว แอชเชอร์ไปเต้นกับไลล่าสิลูก เออเออเออเต้นคนละมุม เดี๋ยวทำไมไม่เต้นด้วยกันงงมาก ไลล่าบอกไปเต้นแหละ คือทำไมมันทำไมแบบเต้นด้วยกันไม่ได้หรอ ทำไมต้องแบบแยกกันเต้น เราก็ให้เต้นด้วยกันนะ งงมาก เออ ไปเต้นด้วยกันสิลูก
Nowsy Servito.
อ้าว ไม่เต้นแล้วเหรอ โอ้โห เมื่อกี้แม่เต้นมันมาก อัญญาเต้นมันมากทุกคน แล้วมันก็ขึ้นเหมือนว่า แอชเชอร์แบบ เหมือนแบบว่าไลล่าเขาแอบไปกุ๊กกิ๊กกับใครก็ไม่รู้อะทุกคน ไม่รู้ว่าในระหว่างการคุยกันเนี่ย มีการ flirt กับคนอื่นหรือเปล่า ไอแซคก็เลยเอ้ยไม่ใช่ไอแซคแอชเชอร์ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะคะ แล้วอีแม่ก็เป็นด้วยนะ งงมาก ลูกเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกันอะไรแบบนี้หรือเปล่า ดีนะแต่งงานกันไปเสร็จแล้วอะ เออ สาวเจ้าก็ยังแบบว่า เต้นต่อไป ไม่รู้เลยว่าสาวบีคือโมโหแล้วนะ เธอไปทำอะไรกับใครมาอะไรล่ะ นี่น้องมาเต้น เธอเต้นได้ฉันก็เต้นได้ กำลังหาไลล่านะคะ ว่าเดินไปไหน น้องเต้นอยู่คนเดียวเลย ไลล่าเธอไปเต้นกับ แอชเชอร์เลย เออ มันเต้น อื้อหือมันเต้นมันกว่าด้วย แอชเชอร์เขาเต้นมันกว่าเราอีกลูก เออ อย่าไปยอมแอชเชอร์ โอ้ยอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวไปเคลียร์กันบนเตียงแล้วกันเนาะ เพราะว่าภารกิจ ก็คือเหลือมีทายาทเนาะ แล้วก็แบบ สำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ อ๋อแล้วก็ ไลล่าได้เปลี่ยนอาชีพนะคะ จาก เป็น เชฟนะคะ ตอนนี้เขาเป็นเอ่อ Secret Agent นะคะ เห็นไหมเนี่ย น้องโกรธ ไลล่าอยู่นะคะ เพราะว่าแอบไป flirt กับคนอื่น ฉันก็งงไลล่ามากมันไป flirt ตอนไหน
Ah, so so.
เต้นไปคุยไปนะคะ เราก็จบลงเรียบร้อย ก็ให้ไลล่าย้ายมาเนาะ โอเค ไลล่าก็ไม่ใช่สิ้นไร้ไม้ตอก ก็มีเงินมาตั้งสี่แสนกว่า ไปกลับบ้านค่ะ ผลิตทายาทนะคะ ไม่รู้จะผลิตได้ไหมเพราะโกรธอยู่เลยเนี่ย อ่า น้องขี่ขี่ม็อบ ขี่ไม้ถูพื้นไปแล้วนะ พ่อกับแม่นะคะ ยัง ยังไม่กลับนะคะ ยังอยู่ที่งาน เพราะตอนนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะใช้เวลานี้แหละค่ะ มาปั๊มปั๊มเบบีกันนะคะ เออ ยังโกรธอยู่แต่ว่าไม่เป็นไร ทำได้ เดี๋ยว จะให้ไปตรวจเลยนะคะว่าเบบีมาหรือยัง อ่ะ ไปตรวจสิคะลูก ไม่ใช่เธอค่ะ ไอแซค อ่ะ ไม่ใช่ ไอแซค แอชเชอร์ เฮ้ย ทำไมเราสับสนชื่อพ่อกับลูกเฉยเลยเนี่ย แล้วความจริงคือ ไลล่านะความสัมพันธ์กับอีพ่อไอแซคอะนะ เกือบจะมีสีชมพูด้วย อ้าว รอบแรกยังไม่ติดนะคะ เราก็พยายามคิดว่า ไม่ได้ไป flirt กับพ่อใช่ไหมอะ แล้วมันก็มีขึ้นสีน้ำเงินทั้ง ทั้ง แอชเชอร์ แล้วก็ไลล่าเลยนะคะ ว่าแบบ เออรู้สึกเสียใจที่ ลูกยังไม่มานะคะ ก็เลยแบบว่าไม่ต้องเสียใจค่ะ ไปทำใหม่ค่ะลูก คือน้องเป็นคนแบบนีทนะคะ ไลล่าก็คือเดี๋ยวก็จะแบบไปขัดถูนู่นนี่นั่นนะคะ เป็นแบบคนเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรประมาณนี้ ทนเห็นคนสิ่งที่ไม่เรียบร้อยไม่ได้นะคะ
Oh. <laughs>
ไปลองใหม่ค่ะ
Cranny, oh, Wumberg.
แล้วก็จะลองไปเรื่อยๆจนกว่าเบบีจะมานะคะ
Turnoy.
Ah, Bepsin Nikoi. Oh, yips.
พ่อแม่ยังไม่กลับเร็วลูกไป ต่อ
Zowafu. What?
Oh.
Another Crease no.
Chino? Ooh. Oh.
Joseph School.
Oh. Ooh.
มาดูกันว่ารอบนี้จะติดไหม แล้วคุณแม่ก็กลับมาบ้าน คุณพ่อก็กลับมาบ้านแล้วด้วยนะคะ เป็นไงคะ เรียบร้อย เบบีมาแล้ว พุงกระป๋องทันที
Shokin.
ต้องไป บอกสามีซะหน่อย
Yimoso Shokin. Tesha, Ribix, Wanobu.
มีลูกแล้วนะ
Guido. Oh.
<laughs> Tuga.
ดีใจใช่ไหมล่ะ
So
คุณแม่คะ หลานมาแล้วค่ะ คุณแม่บอกเราเป็นผู้หญิงต่อให้เราท้องเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะลูก
Lure.
เดี๋ยวแม่จะเป็น mentor ให้ค่ะ เพราะว่าแม่ เคย
Abibi, Shirozi.
ทำมาก่อนค่ะ ตอนท้องแล้วก็ออกกำลังกายแบบนี้นะ คะหุ่นก็จะได้
Snow Bay, Bibitev Stefara, Hinchina.
ดีค่ะลูก ก็คือสนิทกับแม่ยายมากนะคะ ถึงขั้นมา
Hinaru, Sebawam Huslek.
เป็นเทรนเนอร์ให้เลยนะคะ
Chop, chop. Oh, Ribanina. Yibs, Yatabu, Bibitev Stefara, Hinchina.
ตอนนี้คือแอชเชอร์ไปทำงานอยู่นะคะ
Baby. Uh-huh. Hinaru, Sebawam Huslek.
Hajimoni.
Oh. Oh. Glimula Bisma. Delopa Bruhana.
โอ้ มันเร็วไปไหมคะนั่นน่ะนั่นน่ะ
Oh. Binfa Hep Blurna. Toba Blanid. Woohoo! Bibitev Stefara, Hinchina. Oh, Gorbani. Uh-huh. Snow Bay. Uh.
หูหูเร็วไปนะเรา ว่า
Pinira Drobel. Pinaru, Sebawam Huslek.
อันนี้เราเร่งเวลา <laughs> speed นะคะ โอ้โห เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้องได้รับ แอชเชอร์ได้รับโปรโมทเป็น Master of Mechanics นะคะ ซึ่งเป็นขั้นสูงสุดของสายอาชีพนี้นะคะ แล้วสิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือหมวกค่ะ ตอนแรกจะไม่ได้ใส่หมวกเนาะ ใส่ใส่เป็นชุดช่างเฉยๆ ตอนนี้คือเป็นขั้นสูงสุดก็คือทำไมเพิ่มหมวกเข้ามา <laughs> แค่นี้นะคะ ก็จะให้พ่อกับแม่นะคะ retire ได้แล้ว เกษียณได้แล้วนะ เพราะว่า เออมันควรแบบให้เขาพักผ่อนอยู่บ้านได้แล้วอะเขาก็อายุเยอะแล้วใช่ไหมเราก็แบบมันเป็นรุ่นลูกแล้วเนาะเดี๋ยวจะเป็นรุ่นหลานละนะคุณพ่อจะ retire แล้วเรียบร้อยโทรไป retire ผมขอเกษียณแล้วครับ คุณแม่ค่ะ คุณแม่ คุณแม่ก็มาเกษียณด้วยค่ะ อยู่บ้านสวยๆชิวๆค่ะคุณแม่อ่าโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เหลือเพียงแค่ทายาทรุ่นที่สามคลอดออกมานะคะ
Oh.
เราก็จะไปต่อกันที่รุ่นสุดท้ายรุ่นที่สามนะคะ
Skipa Yamoob.
จะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับ
<laughs> Sorbin Nerd.
ชมกันต่อด้วยนะคะ
Umbraza? Huh?
ขอบคุณค่ะ